ความลับของความสำเร็จที่คนทำขนมขายแล้วคุณทำตามได้ทันที จากการที่ Chef mod นะคะทำขนมเข้าสู่ปีที่ 19 แล้วก็ที่สำคัญค่ะเป็นที่ปรึกษาให้กับหลายๆแบรนด์นะพบว่าการที่เราเข้ามาทำขนมแล้วอยากจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องและยาวนานนะคะคุณจะต้องมีความไว้ใจและให้ลูกค้าเชื่อใจคุณค่ะและนี่คือวิธีการนะคะที่จะทำให้ลูกค้าไว้ใจแล้วก็เชื่อใจคุณค่ะ Chef mod นะคะอยากจะชวนทุกคนคิดแบบนี้ค่ะว่า ลองจินตนาการดูถ้าแบรนด์ใหญ่ๆทำได้นะคะแล้วเราก็สามารถทำได้ด้วยเขาใช้วิธีความเชื่อใจยังไงบ้างลองคิดดูอย่างนี้ก็ได้ค่ะถ้าวันนี้เขาเกิดปัญหาที่ลูกค้าร้องเรียนกลับไปว่าเฮ้ยสินค้าที่เขาได้ไปอ่ะมันไม่ได้มาตรฐานเช่นไปเจอเส้นผมบ้างนะคะหรือมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในตัวขนมสิ่งที่ลูกค้าเขาคาดหวังก็คือการตอบกลับค่ะว่าเขามีมาตรฐานในการที่จะดูแลข้อผิดพลาดตรงนี้ยังไงไม่ว่าจะเป็นการรีเช็คการตอบกลับในเรื่องของคอมเมนต์หรือแม้กระทั่งการที่เข้าไปดูในขบวนการผลิตว่าเกิดสาเหตุอะไรได้บ้างนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวสินค้าหนึ่งอย่างที่เขาทำแล้วเจอปัญหาในระหว่างการผลิตเขามีวิธีการแก้ยังไงตรงนี้ค่ะ ตัวลูกค้าเองนะคะจะเป็นคนดูทั้งหมดเลยลูกค้าในที่นี้มีใครบ้างมีตั้งแต่คนที่เป็น B2B ก็คือ Business to Business นะคะแล้วก็ลูกค้าที่เป็น Customer อย่างเราที่เวลาซื้อทานที่หน้าร้านสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยก็คือเขาจะดูไปที่ต้นขบวนการค่ะมันคือการที่เรามีมาตรฐานทุกๆอย่างเลยนะคะอันนี้ในลักษณะของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ส่วนขนาดที่เล็กลงมาหน่อยสมมติถ้าวันนี้เราเกิดเจอปัญหาเรื่องการเสื่อมเสียเช่นเฮ้ยขนมเรามีการเสื่อมเสียค่ะขึ้นราก่อนวันที่มันควรจะเป็นหรือแม้กระทั่งตัวขนมเราค่ะได้ไปแล้วสินค้ามันไม่ได้มาตรฐานชิ้นดูมันเล็กเกินไปมันเป็นบ่อยจังเลยนะคะคุณมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้ยังไงณปัจจุบันนะคะ สิ่งที่เราค้าขายกับเขาอยู่เขาต้องการมากๆเลยคือเรามีวิธีการดูแลรักษามาตรฐานตรงนี้ยังไงเฮ้ยเราก็เจอนะอย่างเช่นถ้าวันนี้เขาบอกว่าเขาเจอสินค้าที่มันเสื่อมเสียจากการขึ้นราเอาแล้วเราล่ะเราเจอไหมเรามีการเก็บ ขนมที่ส่งให้กับลูกค้าทุกครั้งหรือเปล่านะคะจริงๆอยากจะบอกว่าอันนี้เป็นสำคัญมากๆเลยนะอยากจะให้ทุกคนลองกลับไปดูว่าเราสามารถทำตรงนี้ได้ไหมไม่ใช่แบบเอ้ยทำขึ้นมาก็คือส่งออกไปหมดเลยนะคะส่งออกไปหมดเวลาลูกค้าบอกว่าเจอปัญหาเราเนี้ยเราไม่มีข้อมูลเลยค่ะเพราะฉะนั้นความไว้ใจมันก็เกิดจากจุดเล็กๆจุดนี้แหละค่ะ ทีนี้ค่ะเรามาดูแบบที่เราเริ่มขายกันบ้างนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องการจากเราในเรื่องของความไว้ใจแล้วก็การเชื่อใจเราสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ยังไง ถ้าเราอยากจะโตแบบต่อเนื่องจริงๆมันคือเรื่องเดียวกันนะคะ สมมติยกตัวอย่างถ้าวันนี้เราทำขนมออกมาค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าขนมของเราอ่ะมันออกมาไม่ค่อยดี ไม่ค่อยเหมือนอย่างที่ควรจะเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจคือเรื่องอะไรคะ เราจะขายขนมตัวนั้นออกไป หรือเราจะขายขนมตัวนี้ในราคาที่ถูกหน่อย เพราะว่าขนมตัวนี้มันไม่ได้ตามมาตรฐาน สิ่งที่ลูกค้ามองในยุคปัจจุบันนะคะ คือเขาสามารถเชื่อใจในตัวสินค้าคุณได้หรือเปล่า ถ้าวันนี้ขนมมันเหมือนกัน สิ่งที่เขาจะเลือกเรา มันไม่ใช่แค่ขนมที่มันเหมือนกันสิคะ มันจะเลือกไปมากกว่านั้น เลือกว่าเขาเชื่อใจเราได้ไหม สิ่งที่เราทำออกไปขายในเมื่อมันไม่ได้มาตรฐาน เราทำยังไงกับสินค้าของเรา เรากล้าตัดสินใจกับสินค้าของเรายังไง สมมติว่านี่คือเรื่องที่สำคัญในเรื่องของการไว้ใจแล้วก็การเชื่อใจ เห็นไหมคะ อย่างเคสที่ชมดยกตัวอย่างมาเรื่อยๆเนี่ยก็คือในทุกๆ segment ของเบเกอรี่เลยอะ ลูกค้าจะถามหาความเชื่อใจแล้วก็ความไว้ใจจากเรามากที่สุด สิ่งที่เราให้ความเชื่อมั่นแล้วเราสามารถเติบโตได้ในธุรกิจของเราคือเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอปัญหาเรื่องอะไรวัตถุดิบขึ้นราคาลูกน้องอะไรต่างๆ มันไม่ได้สำคัญเท่ากับการที่คุณมีลูกค้าแล้วยังเป็นฐานแฟนที่เหนียวแน่นกับธุรกิจของคุณค่ะ ถ้าวันนี้คุณเข้ามาทำเบเกอรี่นะคะ แล้วอยากจะเติบโตให้มากขึ้นเชโมแนะนำคอร์สนี้เลยค่ะ The Cycle of Bakery Money นะคะ เป็นคอร์สที่เชมดใช้เวลารวบรวมมากกว่า 1 ปีครึ่งค่ะ ในการที่จะออกแบบทำให้คุณสามารถทำธุรกิจเบเกอรี่แล้วก็สามารถเติบโตได้นะคะ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของในคอร์สค่ะ จากการทำเบเกอรี่นะคะ เข้าสู่ปีที่ 19 แล้วก็ณปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาเบเกอรี่ให้กับแบรนด์ต่างๆนะคะ บอกเลยว่าคอร์สนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้ทางด้านการขายนะคะ คุณจะทำยังไงให้ขายดีให้ลูกค้าเป็นที่จับตามองหรือแม้กระทั่งการจัดการที่ทำยังไงให้ลูกค้ามีความเชื่อใจมากขึ้น คือทำยังไงให้มันเป็นระบบหรือแม้กระทั่งการทำให้คุณเนี่ยสามารถโคลนนิ่งตัวเองได้ค่ะ มีลูกน้องขยายสาขาแล้วก็เติบโตได้ หรือแม้กระทั่งวันนี้คุณต้องใช้ความรู้ชุดไหนบ้างในการทำธุรกิจเบเกอรี่ที่เข้ามาสู่ในการขายแบบออนไลน์มากขึ้นนะคะ ให้ลูกค้าสามารถเลือกคุณเป็นอันดับต้นๆ ให้คุณเติบโตในธุรกิจเบเกอรี่นี้ได้ค่ะ แล้วไปเจอกันในคอร์สค่ะ The Cycle of Bakery Money นะคะ เป็นคลาสเรียนออนไลน์ค่ะ เข้าเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีวันหมดอายุนะคะ ที่สำคัญคอร์สนี้นะเชฟมดออกแบบมาให้สำหรับคนที่จะต้องเจอปัญหาในการทำธุรกิจเบเกอรี่ ก็เลยมีโบนัสพิเศษค่ะ ที่มากกว่าแล้วก็ไม่เคยให้ในคอร์สไหนเลย นั่นก็คือ private consult แบบออนไลน์ค่ะ จะทลายทุกข้อจำกัดนะคะ ที่คุณเจอในการทำเบเกอรี่ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอรูปแบบไหนนะคะ เชฟมดมั่นใจว่าเชฟมดสามารถไขปัญหาให้คุณได้ไปต่อในธุรกิจแน่นอนค่ะ เราไปเจอกันในคอร์สนะคะ